โอเคสวัสดีฮะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนบนพื้นนะ โดยใช้ มะพร้าวครับทำเป็นขอบ คือ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ชี้แจงให้ดูเลยฮะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือผมไม่ได้ลูกมะพร้าวฟรีมาใช่ไหมฮะ ผมก็ค่อยๆก่อตึ๊ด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 มา ก็คือวางเรียงกันนะปั๊บ จากนั้นผมก็เอากระสอบ ก็คือกระสอบถุงขี้วัวหรือขี้แพะที่ผมใช้นั่นแหละฮะ มาวางรองข้างล่าง อ่าลองมาดูใกล้ๆนะ ผมจะใช้ประมาณนี้ ก็คือ วางโดยให้มันเหลื่อมๆกันนิดนึง คือเมื่อเมื่อก่อนผมก็จะเว้นไว้บ้างฮะแบบเว้นไว้อย่างเงี้ย อาจจะแค่สามกระสอบแต่นี้ผมผมลองดูแล้วใช้สี่กระสอบ น้ำเขาก็ไหล เวลารดน้ำไปแล้วก็ไหลตามช่องได้แล้วไส้เดือนเขาก็จะไม่เขาก็จะไปไปออกันอยู่ ข้างล่างนี้ได้นะ เวลาเขามุดผ่านตะข่ายมา ก็ทำให้จับง่ายเข้าไปอีก แล้วก็ผมก็เอามุ้งฟ้าครับ มุ้งฟ้าเป็นมุ้งที่ ความถี่ ใช้ได้เลยนะ ก็จะมีแต่ว่าตัวเล็กมากๆเท่านั้นที่รอดไป จากการทดลองก็คือพอรอดไปเขาก็จะไปนอนเล่นกันอยู่ชั้นล่างนะ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายคลิปให้ดูนะสมมติว่าเขารอดไปเขาจะไปนอนแถวเนี้ยซุกอยู่ ก็เป็นวิธีที่ดีฮะ แล้วก็ ก็ได้ใต้ต้นไม้ เวลาผมรดน้ำอะไรต้นไม้ อันนี้เป็นต้นคูณก็จะได้ไปด้วยมั้ง แต่เขาก็งามของเขาอยู่แล้วนะ แล้วผมก็ปึ๊บ อ่ะ แล้วกดลง เนี่ยมันก็จะเข้าร่องเข้ารอย ครับ เสร็จแล้วฮะ ก็จากนั้นก็ไปเอา bedding มาใส่ ปล่อยตัวไส้เดือน แล้วก็หาอะไรปิดข้างบนซะหน่อย ก็ได้แล้วฮะ อันนี้เป็นวิธีที่ผม ขยายมาหลายบ่อแล้วนะ จากการใช้ จริงๆเป็นเป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะฮะ แต่พอดีลูกมะพร้าวเขาได้ฟิล์ม ผมได้ฟิล์มมาก็เลยมาใช้ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายมาเพิ่มแล้วกันนะอ๋อทิ้งท้ายนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นกรอบประตูหรือหน้าต่างเนี่ยผมไม่แน่ใจของโรงเรียนที่เขาทิ้งไว้ผมก็มา วางเป็นบล็อกเลยฮะ วาง วางเป็นบล็อกเหมือนกัน แล้วก็ ใส่กระสอบแล้วก็ใส่มุ้งเหมือนกัน แล้วก็เลี้ยงเลยหาอะไรปิด โอเคฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ชมอีกแล้วกัน ขอบคุณมากครับผม